สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่กับ อืม วิ่งวิ่งหนีหน้าหน้าเดินได้นะคะวัน วันนี้เราโอ้โหแต่วิ่งก่อนเลยค่ะ วันนี้เราจะมา เอาชีวิตรอดกับเออพวกหน้าเดินได้ วันนี้ โอ้ นะ <coughs> มันมันเดินได้ได้ยังไงนะหนู คนคนดีคนเดิมอุ้ย มันมีคนล่อมาหาเราอุ้ยคนคนชั่วคนชั่วโอ้โหอ่ะ อุ้ย อู้ ไอไอคนชั่วมันต้องชดใช้แล้วฮะ โอ้มัน เฮ้ยโอ้โห มันตามมาติดๆเลยอุ้ย ทุบ จุกจุก โอ้คนชั่วทำเราตายเลย อ่า ช่วยด้วย เอาตัวดำๆไม่ ไม่ชุบเรา เป็นคนที่แย่มากๆเอาอย่าอย่า นายมาชุบเรา โอ้ไม่นะเขาตายไปแล้วโอ้ เราไม่เหลือใครอีกต่อไปแล้ว หืม โอ้ อุ้ยไม่มีใครมาช่วยเราจริงๆได้ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย โหเจ๊เจ๊ตายเอา <laughs> เจ๊เจ๊นั่งเจ๊นั่งแล้วตาย คุณตายอ่ะ ยังซ้ำเติมอีก เสียชีวิตเวลาที่ดีที่สุด ศูนย์จุดจุดสี่สิบสอง ล้มลงหนึ่งครั้ง ชีวิตใหม่ศูนย์ อุ้ย มีโหมดให้เลือกหอคอยเอลิเซียมฮะสถานีรถไฟดีกว่า เฮ้ยมาทางนี้ ไปอย่าไปเลือกอย่างอื่นนาย นายไม่ชอบสถานีรถไฟเหรอ โอ้อีกสิบวิ อู้ไปไปโหลดโหวตทางดาบดาบก็ได้ มันน่าเล่นขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค โอ้อะไรอะ แบบมืดจัด หุย หุยมีไฟฉายปะ ไงไฟฉาย ไฟฉายสุดออร่า ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะ หุย นั่นคือจุดเกิดนักบอท หุยมันมา ดูเหมือนว่า อ้า เอา มันมันล่อใครมาปะโอ้นั่นนั่นรถซีวิก ซีวิก ซีวิกจะมาขึ้นมาหาเราหรือไม่ อยู่ที่ชะตากรรมของคน ใครคนนั้นอุ้ย แต่นะ อุ้ยเราไม่มีแบบเราแบบกันโอ้ เรามีเรามีนี่หว่าไปดีกว่าอุ้ย เอามันไม่ตามเรามา อู้ ของปลอม ของปลอมของปลอม ยังไม่เห็นมีอะไรมาเลย <laughs> รถรถเก่งก็ยังไม่มา ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวนะมันมากันแล้วเอาผมตก ผมตกไปละ อุ้ย ห้องสี่เหลี่ยม อุ้ย ฮึบ เอาไม่มีอะไรนี่นา เข้าเราเข้ามาทำไมเนี่ยออกดีกว่า ว้าว อุ้ยอ้าวโหโอ้โอ้เพื่อนเพื่อนไปด้วยดิอุ้ย นายนายมือโปรใช่ไหม ฮึบ เราจะตามนายไปทุกที่นายนี่อ้า เรา เราจะไม่สนับสนุนนายแล้วซีวิก เอาเอา มาเอา อ้าเอา มันชุบปุ่มทำไม หุยมีเอามันทิ้งผมเอาไว้ หุยหุยเบคอนช่วยเบคอนเอาว่ะ เอาเบเบคอน เย้ เบคอนช่วยเราละฮะ หุย จังหวะนี้ซีซีวิก ได้ไปกระทบกับเจ๊ แต่ เดี๋ยวนะ เอาเอาหล่นหล่น เจ๊ เจ๊เมื่อกี้ไม่น่ารอดละฮะอุ้ยอ้า คุณตาย แต่ที่ใดก็ได้เพื่อชมโอ้ เราเราตายอ่ะ รอบที่ใช้งาน ศูนย์จุดสิบห้า เราไปดู เบคอนที่มาช่วยเราดีกว่า โคตรดำเลยอาบังดำ อาอาบังดำได้ เฮ้ย พระเอกวิ่งมาตายเพราะมาช่วยสาว คุณเห็นหรือเปล่า ว่าการช่วยสาวไม่ใช่สิทธิประโยชน์ของส่วนบุคคล ฮุบ อุ้ยมีหน้าต่างให้ปีนแต่ปีนไม่ได้ ฮุบ อะไรอ่ะ ล็อก นึกว่านึกว่าของประดับ แล้วเราจะออกจากที่นี่อย่างไร ทางทางไหนคือทางออกเนี่ย ว้าว จีเนียสเอา นี่แบบอะไรวะเนี่ย เอาชีวิตรอดสามนาที easy หุย สปองบ๊อบแล้วเอาโหเราจะไม่ดูไหนต่อไปสปองบ๊อบเฮ้ยนี่ไง เอ้ามันมาทิ้งเราอีก อะไรอ่ะมันมา มันมา ยกเราแล้วก็จากลา อุ้ยอาอาบังโอ้โหอาบังก็ตาย โอ้ไม่มีใครช่วยเราได้เลยใช่ไหม อาอาบังอาบังชื่อนุบ ช่วยด้วยแต่อย่าไปช่วยอาบังนะมันไม่ช่วยเรา ช่วยด้วย เออเฮ้ยมาช่วยมาช่วยอ่ะ อุ้ยเอ้าเอ้าทำเพื่อเอ้า เฮ้ย ทำไมชุบเร็วจังวะ ฮุบอ้าว คุณตายเวลาอยู่รถสิบเก้าเฮ้ย ละมันให้ไม่ให้เราเกิดเลย อุ้ย คน อุ้ยนี่ไงพระ <laughs> เขาชื่อว่าก๊อตพระเจ้า พระจำได้เลยพระเจ้าตายเพราะปืนลูกซอง พระเจ้าคนนี้ไม่ใช่พระเจ้าจริงแน่ๆตายเพราะปืนลูกซอง เฮ้ย อาอาเจ๊กำลังชุบพระเจ้า เอา อาอาอาเจ๊เอา คิดว่ามันไม่ปลอดภัยเอา อะ อาเจ๊ไปยืนอะไรบนตูดพระเจ้าอ่ะ เฮ้ย เจ๊ เอา เจ๊โอ้นั่นแหละ เจ๊ เราเจ๊ช่วยพระเจ้าแล้วเจ๊ก็ยืนค้าง ไงเจ๊ เจ๊ จะไปพิชิตโลก อ้าว มัน มันตัดเจ๊ออกไปเลย ไหนอะอบังดำ โอ้สปองบ๊อบเราไม่ดูนายต่อไปแล้ว ดูดิ ไล่ฆ่าคน โออาอาเจ๊หลังจากช่วยพระเจ้าเสร็จไม่มีบุญเข้าตัวมาเลยตายเลยเนี่ย โอเจ๊ เมื่อไหร่จะได้เล่นเนี่ยดูดูเจ๊มาตั้งนานแล้วทางออกเลยเราไปดูอุปกรณ์ดีกว่า ย้อนกลับ ร้านคาแรคเตอร์เป็นเจ้าของอะไรวะ สินค้าคงคลัง เรามีแค่ไฟฉาย ยูทิตี้ เราไปเล่นกันอุ้ยเมื่อกี้เห็นเฮฟวี่ เย้เราได้เล่นอีกต่อแล้วฮะ ไฟฉาย อ่าสว่างขึ้นเยอะเลย อย่าหาว่าประชด เฮ้ย ผมตามอาเจ๊ไปดีกว่าเพราะว่าอาเจ๊เคย เคยช่วยพระเจ้า เพราะอาเจ๊มีบุญเยอะ หลังจากได้ช่วยพระเจ้ามา เย้อยู่ด้วย พระเจ้าพระไม่ใช่พระเจ้าเฮ้ยอยู่กับเจ๊มันน่าเบื่อ นี่เรา เราไปอยู่กับเจ๊บีบีสองกัน ดาร์กเน็ตหมดหมดมืด แผนที่นี้ตอนแผนที่ตอนนี้ถูกปกคลุมด้วยความมืดมิด ใครสายตาสั้นห้ามเล่นอ้าผมตก เราเข้าไปในความมืด อุ้ยมีพระเจ้าตามมา พระเจ้าไปไหนอะ เอาอาบังอาบังดำโดนฆ่าตาย ยังไง อะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยไปอ่ะ ไม่ให้ออกคลิปบ้างเลยเหรอ ในในคลิปมีแต่อาเจ๊กับอาบังดำ โอ้ยช่วยด้วยพระเจ้าช่วยฉันที ช่วยฉันหน่อยอุ้ยพระ พระเจ้า ดูพระเจ้าเอาไว้อุ้ยอ่าเราตายอีกแล้ว พระเจ้าช่วยเราไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลย อุ้ยเอา เอาเอา ไปไปดีกว่าเราเราไม่ช่วยเราจะไม่ช่วยใครอ่ะ คุณตายเวลาอยู่ร้อยห้าสิบห้า อะไรอ่ะ เล่นได้แค่แป๊บเดียวอะไรอ่ะ เรามาดูอาเจอีกแล้ว อาเจบีสอง เราดูเหมือนว่าเราต้องไปแล้วนะเดี๋ยว ขอไปซื้ออุปกรณ์เยเกอร์ก่อน นี่สินค้าคงคลัง ยูทิตี้ เดี๋ยวนะมาซื้อตรงไหน นี่ไงร้านขาย item เราควรซื้อ เออเข็มทิศ ว้าว Amazing ตัวจับเวลามาด้วย เย้ จากนั้นก็ซื้อให้หมดเลย เย้เข็มทิศ ว้าว เราไปดีกันดีกว่าฮะบอยครับคุณผู้ชม